แล้วตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่าง อยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการทำปลาเห็ดของผมนะครับ นี่คือปลาที่เราไป ยกยอไปดักมาได้นะครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งยังไม่ละลายนะครับ อันนี้ขอทำส่วนหนึ่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปั่นไม่พอนะครับ นี่พริกแกงสำเร็จรูปใบมะกรูดถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยวเราไป บดปลาก่อนครับ อันนี้ครับปั่นออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ระหว่างปั่นผมจะใส่น้ำเกลือลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันแบบ ลื่นๆตัวหน่อยนะครับ แล้วก็จะให้มันเหนียวๆหน่อยนะครับ เหนียวเด้งนะครับ เดี๋ยวเราไปปั่นต่อครับ แล้วตอนนี้นะครับปลาก็ปั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างทอดมันกันครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไข่สัก3ใบครับ เป็นการนวดกับพริกแกงนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดครับ เท่านี้เองครับ ง่ายมาก ผมจะใช้พริกแกงนี้นะครับ สัก1ทัพพีนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะพอไหม กับ ปลานี่ประมาณ1 กิโลได้นะ ทีแรกว่าจะตำนะ คิดไปคิดมาถ้าจะไม่ไหวครับ แล้วก็นวดครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พริกแกงน่าจะต้องเพิ่ม เนื้อปลามันจะดำเพราะว่ามันเป็นปลาซิวปลาสร้อยอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะดำๆหน่อย พริกแกงสรุปต้องเพิ่มนะครับ ดูแล้ว2ทัพพีกำลังดีผมว่านะ เดี๋ยวผมจะใส่ ไข่สัก1ใบก่อนครับ แล้วก็ตี นวด ไม่ใช่ตีครับนวดครับ พริกแกงผมจะพอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ เด็กๆหรือคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดจะได้กินได้ด้วยนะครับ จะปรุงรสด้วย น้ำปลาสักนิดเดียวพอเพราะพริกแกงนี่เขาจะเค็มแล้ว สำหรับเจ้านี้ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็นวดไปเรื่อยๆครับให้มันเหนียวเหนียวหนึบๆเลยครับ ตอนนี้ปลาเริ่ม เด้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวลงไป เป็นส่วนประกอบครับอุ้ยอุ้ยโห อุ้ย แมลงวันมา ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบช้าๆเดี๋ยวของหกเสียหาย จะไม่ได้กินดีแล้วก็ใบมะกรูดไปเลยครับ ตามลงไปเลย ผมคิดว่าผมจะไม่ใส่น้ำปลาแล้วนะครับ เพราะว่าพริกแกงเขาจะเค็มแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดใครชอบเค็มก็มาใส่ข้างนอก เผื่อจะกินกับน้ำจิ้มหวานอะไรอย่างนี้ก็จะได้ ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากันครับสำหรับถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดครับ แล้วก็นวดต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำมันก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อย เราจะเอาทอดมันลงทอดเลยครับ หรือปลาเห็ดนะครับ เป็นปลาที่เราหามาได้นะครับ จากการดักลอบยกยอ ปลานี่เราไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนะครับ นี่เรามีทอดมันกินเป็นหม้อเลยครับ ทอดมันหรือปลาเห็ดนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะตั้งหัวคลิปว่าปลาเห็ดนะครับ โหตอนนี้นะครับ ปลาเห็ดหอมมากเลยครับ ถ้าได้กลิ่นนี่จะนึกถึงข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็น้ำปลาพริกเลยครับ ตอนนี้ ทำไม่ยากนะครับ ก็เรามีเนื้อปลาเราโขลกเนื้อปลาสับปั่นละเอียดแล้วก็พริกแกงครับพริกแกงก็ไปซื้อเอาครับ ง่ายๆครับไม่ต้องมานั่งตำให้เสียเวลาครับ แล้วก็มาคลุกๆๆๆเงี้ยปรุงรสใส่ไข่ใส่ถั่วฝักยาวใบมะกรูดจบแล้วครับ สบายมากกินได้ทั้งบ้านนะครับ โอเคครับ เราได้แล้วครับ ปลาเห็ดครับ เดี๋ยววันนี้ผมทอดเซิร์ฟให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ ว่าอันนี้คือปลาเห็ดที่ผมจะทำนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ปลาเห็ดเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อีกสัก4 อันพอแล้วนะ เอาไว้ตอนเย็น
กินข้าวกลางวันเราวันนี้แล้วก็ที่เหลือเก็บ